สวัสดีครับทุกคนผมนิก NKinJapan ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดการ์ด One Piece OP สิบเอ็ด กันต่อดีกว่านะครับ ครั้งที่แล้วผมเปิดไปแล้ว สอง กล่องนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยสามารถกลับไปดูได้ตามคลิปที่ผมขึ้นให้อยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับทุกคน วันนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าอยากจะกลับมาแก้มือครับ เพราะยังอยากได้การ์ดอยู่หลายๆใบนะครับ แล้วที่สำคัญอยากจะได้การ์ดพิเศษ สอง ใบใน หนึ่ง กล่องกับเขาบ้างครับ ผมก็เลยไปได้มาอีก สอง กล่องนะครับ อันนี้เนี่ยก็ซื้อมาได้กล่องนึงเลยนะครับที่ห้างโยโรบาชิครับ ส่วนอันนี้เนี่ยผมไปเจอที่ร้านสะดวกซื้อมานะครับเขาเอามาตั้งครับ ปกติแล้วเนี่ยตามร้านลอสันหรือเซเว่นเนี่ยเขาจะจำกัดการซื้อนะครับ ไม่เกิน สอง แพ็ค ห้า แพ็คอะไรก็ว่าไปนะครับ วันนี้ผมเดินไปนะครับยังเห็นเต็มๆเลยครับ ก็เลยถามเขาว่าสามารถซื้อได้กี่อันกี่ใบนะครับ เขาบอกว่าไม่ได้จำกัดจำนวนผมก็เลยเหมามาทั้งกล่องเลยครับ มันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาว่างขายอยู่ในลอสันครับ ผมก็เลยเหมามายกกล่องแบบนี้เลยนะครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าการเหมาทั้งกล่องแบบนี้ตามร้านสะดวกซื้อจะมีโอกาสได้การ์ด comic ง่ายขึ้นหรือเปล่าครับทุกคนก็ต้องมาลองดูกันนะครับดังนั้นวันนี้ผมก็เลยคิดว่าจะมาเปิดทั้งหมดสองกล่องครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
มาครับทุกคนผมไปตัดซองมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องแรกครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่ได้มาจากร้านลอสันนะครับ มาดูกันดีกว่าครับว่ากล่องที่เขาวางไว้ตามร้านสะดวกซื้อนะครับ เห็นหลายๆคนเนี่ยเขาก็ได้การ์ด comic มาจากร้านสะดวกซื้อนะครับ ผมจะโชคดีกับเขาบ้างหรือเปล่าครับ แต่ยังไม่ต้องถือหวังขนาดนั้นนะครับ ขอให้เป็นกล่องที่มีการ์ด พิเศษสองใบในหนึ่งกล่องแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะครับทุกคน มาลุ้นกันดีกว่าครับว่าจะได้อะไรดีๆกับเขาหรือเปล่าครับ กล่องแรกครับ เปิดการ์ดวันพีซทีไรก็ตื่นเต้นทุกที่ทุกรอบเลยนะครับทุกคน เพราะว่าอยากจะได้การ์ดดีๆกับเขาบ้างครับ ช่วงหลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้การ์ดดีๆจากการเปิดกล่องจากวันพีซเท่าไหร่เลยครับ ไม่รู้ว่าดวงไม่ดีหรือว่า แล้วการ์ดพิเศษออกมาตั้งแต่ไม่ใช่ครับอุ๊ยตกใจ เป็น เอส อาร์ นะครับทุกคน โอเคตกใจตกใจตกใจ แล้วก็มีการ์ด leader ออกมาใบนึงนะครับเพราะช่วงหลังๆเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าผมดวงไม่ดีเองหรือว่าเปิดน้อยนะครับรู้สึกว่าตัวเองได้การ์ดพิเศษออกมาจากกล่องค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับสมัยก่อนนะครับ อาจจะเป็นเพราะผมเปิดน้อยลงก็ได้นะครับ สมัยก่อนเปิดเยอะก็เลยดูเหมือนได้บ่อยครั้งนะครับ เนี่ยครับก็หวังว่าดวงดีๆจะกลับมาเร็วๆแล้วกันนะครับทุกคนเป็นของจินเบย์สำหรับการ์ด leader นะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งน่าจะเป็น เอส อาร์ ใบสุดท้ายเลยครับมาลุ้นกันดีกว่าครับว่าจะเป็นของใครครับ ไม่รู้ว่าเคยได้ไปแล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าสีไม่คุ้นเลยครับทุกคน นะครับ หนึ่งสองสามที่ เป็นของฮิบาริครับ ยังไม่เคยได้นะครับใบนี้ครับ สวยดีเหมือนกันนะครับทุกคน ตอนนี้แสดงว่าผมได้การ์ด เอส อาร์ มาเก้าแบบไม่ซ้ำเลยแม้แต่ใบเดียวครับทุกคน โอ้โห ถือว่าโชคดีได้ไหมครับเนี่ย แต่ผมอยากได้การ์ดพิเศษมากกว่านะครับ เดี๋ยวขอไปใส่ซองก่อนแล้วกันนะครับ ใส่ซองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการ์ด เอส อาร์ สีแดงของฮิบาริครับ ผมยังเหลือการ์ด เอส อาร์ อีกหนึ่งใบนะครับ แต่เอาตามตรงนะครับ ผมไม่รู้เลยครับว่าอีกใบหนึ่งเป็นของใครครับ จำไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าออกมาเดี๋ยวก็น่าจะรู้เองนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือไม่รู้เลยครับว่าเป็นของใครครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ โอกาสที่ได้ไม่ซ้ำก็ค่อนข้างยากแล้วนะครับ เพราะผมได้มาเก้าในสิบใบแล้วครับทุกคน หลังจากนี้โอกาสที่ เอส อาร์ จะออกมาซ้ำๆรัวๆนี่ก็คือค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ มาครับ ซองที่กล่องที่อ่า สี่ซองถัดมาครับ มีการ์ด Leader หนึ่งใบ แล้วก็การ์ด เอส อาร์ อีกหนึ่งใบนะครับทุกคน Leader สีม่วงน่าจะเป็นของคาตาคุริครับ นี่เปิดมาสองกองนะครับแปดซองก็ได้ เอส อาร์ มาแล้วสองใบครับ เอาจริงๆ เอส อาร์ ออกมาเร็วนี่ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะถ้ามันครบสี่ใบปุ๊บนี่คือจบเลยนะครับ โอกาสจะได้ใบพิเศษสองใบในหนึ่งกล่องก็คือหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นการที่ เอส อาร์ ออกมาไวนี่ก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับทุกคนคาตาคุริครับ มาดูกันดีกว่าครับ เอส อาร์ ใบสุดท้ายผมเคยได้ไปแล้วหรือยังครับ มาลุ้นกันครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ อ่าเป็นของชาร์ลอตพูลิงนะครับ ใบนี้ผมเคยได้แล้วก็คงจะเอาไปขายนะครับ คิดว่าน่าจะต้องรีบเอาไปขายนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาการ์ดของพูลิงก็คือยังดีอยู่ครับทุกคน ใบที่สองนะครับเป็นของพูลิงครับ ได้ตัวละครผู้หญิงมาสองใบนะครับสำหรับการ์ด เอส อาร์ ครับ เรามาลุ้นสี่ซองถัดมากันดีกว่านะครับ แหมมันตื่นเต้นจังเลยครับ เวลาการ์ดพิเศษมันไม่ได้รีบออกมา มันก็จะให้ลุ้นได้ไปเรื่อยๆจนถึงกองสุดท้ายเลยนะครับทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าออกมาก็อยากให้รีบออกมาเป็นแบบการ์ด เอส พี หรือไม่ก็การ์ด Leader รีบๆออกมานะครับ เพราะว่าจะได้อุ่นใจครับ อันนี้มีการ์ดด้งแบบพิเศษนะครับ แล้วก็มีการ์ด เอส อาร์ อีกใบหนึ่งครับ ซึ่งใบนี้น่าจะเป็น เอส อาร์ ของคาตากุรินะครับ ถ้าดูจากมือแล้วครับ แล้วผมก็เคยได้ไปแล้วนะครับทุกคน ถ้าซ้ำมาก็คงจะเอาไปขายครับ นี่ผ่านมาครึ่งหนึ่งแล้ว เอส อาร์ ออกมารัวๆเลยครับ สามใบมาครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ เป็นของคาตากุริจริงๆด้วยครับทุกคน ก็เดี๋ยวเอาใบนี้ไปขายนะครับ ผมคิดว่ารีบขายตอนนี้น่าจะยังมีราคาอยู่ครับ เดี๋ยวไปขายพร้อมกับชาร์ลอตพูลิงเลยครับ เฮ้ย เปิดไปครึ่งหนึ่ง เอส อาร์ ออกมาแล้วสามใบ ถ้า เอส อาร์ ออกมาอีกใบหนึ่งนี่คือจบเลยนะครับทุกคน ขอให้อย่าเพิ่งออกมาแล้วกันนะครับ ให้มีอ่ะการ์ดดงแบบพิเศษออกมาแล้วครับ ขอให้มีการ์ดพิเศษอีกสักใบหนึ่งครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ผมอยากจะได้นะครับ การ์ดอีเวนต์ของ Luffy Gear Second ครับ ราคาค่อนข้างดีเลยครับ ตอนนี้ครับ โอเค พักหายใจแป๊บนึงนะครับ ไปต่อกันครับทุกคน อีกสามกองสุดท้ายครับ รอสันเล่นผมแล้วเนี่ย จะมีดีๆออกมากับเขาบ้างไหมครับ เนี่ยมาครับ ต่อครับ ชื่อ อันนี้น่าจะเป็นการ์ด leader ธรรมดานะครับ leader ผมออกมากี่ใบแล้วทุกคน สามใบแล้ววะ ถ้า leader ออกมาสี่ใบนี้คือจบเหมือนกันนะครับ <laughs> ลุ้น เอส อาร์ อีกเดียวไม่พอต้องลุ้น leader อีกครับอันนี้ก็เป็นของลูฟี่นะครับ เอส อาร์ ออกมาสี่ใบหรือว่า leader ออกมาสี่ใบปุ๊บโอกาสที่จะได้การ์ดพิเศษก็หมดไปเหมือนกันนะครับ อาจจะต้องไปลุ้น เอส พี แทนครับ แต่ถ้าเกิดจะได้ เอส พี เนี่ยเราก็ต้องลุ้นว่าใบพิเศษใบพิเศษที่ออกมาเนี่ยก็ขอให้มันเป็น Secret นะครับทุกคนถึงจะมีโอกาสลุ้น เอส พี ครับ ตอนนี้เนี่ยเหลืออีกสองกองใช่ไหมครับ เราต้องมาลุ้นกันว่ามันจะมีใบพิเศษกี่ใบครับทุกคน ลุ้นไหลต่อนะครับ หนึ่ง ถ้ามีใบพิเศษออกมาใบหนึ่งนะครับ แสดงว่า เราอาจจะได้การ์ด Leader Parallel ครับ แต่ถ้าเกิดสองได้ Secret ออกมาครับ ก็แสดงว่าเราอาจจะได้การ์ด เอส พี นะครับ แต่ถ้าเกิด อ่า เอส อาร์ ออกมาครับ ก็คือจบเลยครับ มีการ์ดหนึ่งใบติดอยู่นะครับ หวังว่าจะไม่มี เอส อาร์ ในกองนี้นะครับ มาครับ กรีดก่อนครับ ชืบ มีการ์ด Parallel ออกมาหนึ่งใบแล้วนะครับ แล้วดูเหมือนจะเป็น Parallel ธรรมดาด้วยครับทุกคนแสดงว่าเรามีการ์ด leader นะครับ นั่นหมายความว่าจบแล้วครับ ครั้งนี้ <laughs> มีการ์ดพิเศษแค่ใบเดียวเท่านั้นครับ เราต้องมาลุ้นกันครับว่าการ์ดพิเศษที่ออกมาจะเป็นของใคร เก็บไว้กองสุดท้ายแล้วกันครับทุกคน ขอดูก่อนครับว่าในนี้น่าจะมี เอส อาร์ นะครับ เพราะว่า leader น่าจะครบสี่ใบแล้วแหละ มาลุ้น เอส อาร์ กันก่อนแล้วกันครับ เฮ้ยเราไม่มี เอส อาร์ ด้วยวะเฮ้ย เฮ้ย กล่องนี้ให้ เอส อาร์ มาแค่สามใบ <laughs> รอสัน รอสัน ไม่น่าซื้อมาเลยวะ แหมแล้วเราก็คิดว่าไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อมันจะได้การ์ดดีๆง่ายนะครับ ปรากฏ เอ้า ไปได้ซะงั้น <laughs> ช็อต feel สุดๆเลยครับแหม เมื่อกี้โยงทฤษฎีไปซะเยอะเลยนะครับ ในนี้มันไม่มี เอส อาร์ อีกสักใบใช่ไหม ผมไม่มีแล้วนะครับ สรุปก็คือเป็นกล่องที่มีการ์ดใบเดียวแล้วมี เอส อาร์ สามใบด้วยครับนั่นคือซุปเปอร์เกลือนะครับทุกคน เป็นของนามิครับ อะไรกันวะเนี่ย <laughs> รอสันเล่นแล้ว ไม่เป็นไรครับ เรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าการ์ด Parallel จะเป็นของใครแล้วว่าจะเป็นใบที่ดีหรือเปล่าอยู่ใบสุดท้ายเลยล่ะครับ แต่ดูจากทรงกลิ่นตุ่ๆมันจะไม่แพงเลยครับทุกคน <laughs> สีแบบนี้ ของใครวะเนี่ย มีใครรู้แล้วบ้างไหมครับ สีออกน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆนะครับ เอาจริงๆผมจำไม่ได้แล้วครับว่ามีการ์ดของใครบ้างนะครับ ไปลุ้นกันเลยดีกว่าครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ โอ้โห ออกมาเป็นของซันจิครับ เอส อาร์ Parallel ของซันจินะครับทุกคน สวยดีนะครับใบนี้ครับ เป็นซันจิกำลังบีบวิปปิ้งครีมนะครับ แล้วโอ้โห ดอกกุหลาบมาเต็มเลยครับ ก็ยังดีนะครับทุกคน ราคาไม่รู้เดี๋ยวต้องไปเช็คครับ แต่ก็อย่างน้อยก็ยังเป็นการ์ดที่ผมรู้สึกว่าสวยดีนะครับ ถึงแม้จะเป็นกล่องที่มีการ์ด เอส อาร์ สามใบแล้วมีการ์ดพิเศษแค่ใบเดียวครับ ขอไปใส่ซองแล้วเดี๋ยวไปเช็คราคากันดีกว่าครับ เช็คราคาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนน่าเสียดายครับ เป็นการ์ดที่สวยนะครับ แต่ว่าราคาไม่ได้แพงขนาดนั้นครับ เพราะว่าการ์ด เอส อาร์ Parallel ของซันจิใบนี้ราคาที่เราประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เยนเท่านั้นเองครับ แต่ชอบนะครับ เพราะว่าสวยครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ผมอยากจะได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ของกล่องแรกนะครับ มีการ์ด เอส อาร์ ของฮิบาริใบใหม่ยังไม่ได้นะครับ ชาร์ลอตพูลิง แล้วก็ชาร์ลอตคาตากุริที่ได้ซ้ำมาแล้วสองใบนะครับ แล้วการ์ดพิเศษ Parallel ครั้งนี้เป็น เอส อาร์ Parallel ของซันจิใบด้านบนเลยครับ มาต่อกล่องที่สองกันดีกว่าครับทุกคน มาช่วยกันเป็นกำลังใจให้ผมหนักๆหน่อยนะครับ ขอให้เป็นกล่องที่มีการ์ดพิเศษสองใบในหนึ่งกล่องแล้วกันนะครับ เปิดมาสี่กล่องแล้วไม่ได้เลยนี่ท้อนะครับ แต่มันก็ไม่แน่นะครับ ตอนนั้นที่ผมไปเปิด โอ พี เท่าไหร่วะ ศูนย์เก้า ป่ะครับทุกคน ที่แบบเปิดไปแบบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ กล่องนี่คือ แทบจะไม่ได้การ์ด leader parallel กับเขาเลยครับ ได้มาแค่ใบเดียวครับ ไม่เอาแล้วนะครับอย่างนั้น ขอให้ชื่นใจกับผมหน่อยนะครับทุกคน ขอให้มีการ์ดพิเศษออกมาสักสองใบครับ การ์ดติดเต็มเลยครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคได้แล้วครับ มาครับ สี่ซองแรกครับ ชึบ มีการ์ด leader นะครับ น่าจะเป็นของจินเบย์ครับ แต่ว่าการ์ดพิเศษยังไม่ออกมานะครับ เปิดการ์ด โอ พี ทั้ง box นะครับ ตอนแรกก็สนุกดีอยู่ครับ เปิดไปเยอะๆนี่เริ่มเหนื่อยนะครับทุกคน <laughs> อันนี้ก็มีอีกใบหนึ่งที่เป็นอีเวนท์ที่ผมอยากได้นะครับ เวอร์ชันที่เป็น parallel ครับ เวลามันไม่มีการ์ดดีๆออกมานี่ก็คือเหนื่อยเหมือนกันนะครับ ใบแรกครับ leader ของจินเบย์ครับ ตอนนี้ leader ออกมาแล้วหนึ่งใบนะครับ สี่ซองแรกเป็นซองเกลือไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ทุกคนเราไปต่อกันซองที่สองนะครับ ตอนนี้การ์ด One Piece ราคาไม่ได้แพงนะครับ ทุกคนถ้าใครอยากได้การ์ดดีๆสวยๆแพงเนี่ย เอ้ย การ์ดดีๆสวยๆเนี่ย ก็สามารถที่จะไปซื้อได้เลยนะครับทุกคน ดีกว่ามานั่งเปิดทั้งกล่องใบละห้าไอ้กล่องละ ห้าพัน แล้วก็ได้อะไรมาก็ไม่รู้นะครับ ห้าพัน เนี่ยสามารถซื้อการ์ดดีๆได้เยอะเลยนะครับทุกคน รวมถึงใบที่ทุกคนอยากจะได้ด้วยนะครับ แล้วนี่สีไม่คุ้นเลยครับ เหมือนจะเป็นการ์ดอะไรเอ่ย parallel หรือเปล่า parallel หรือเปล่า นี่ parallel สีดำแบบนี้มีด้วยเหรอ ของใครครับเนี่ย อ้าว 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 มาแล้วทุกคน <laughs> เอส พี ป่ะเนี่ย เอส พี ป่ะเนี่ย เอส พี แน่เลยว่ะ ไอเอาจริงๆนะตอนเนี้ย เอส พี อะครับ มันมีหกใบใช่ป่ะครับ อาจจะไม่ใช่ใบที่ผมอยากจะได้มากที่สุด แต่ผมคิดว่าใบเนี้ยเป็นใบที่สวยที่สุดสำหรับ เอส พี ในรอบนี้แล้วครับ ทุกคนจำได้ ตอนที่ผมอัปเดตการ์ด list ให้ดูนะครับ ใบนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งใบที่ผมบอกเลยว่า component ทุกอย่างมันคือสมบูรณ์แบบจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นสีหลุดตัวละครนะครับ ถึงแม้อาจจะไม่ใช่การ์ดที่แพงที่สุด แต่ก็เป็นใบอีกหนึ่งใบที่อยากจะได้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อน พูดเยอะเดี๋ยวกลายเป็นผิด <laughs> ขอดูก่อนเผื่อมันไม่ใช่นะครับ ผมเดาว่าเป็นการ์ด เอส พี ของ Stussy ครับทุกคน มาครับ ขอให้ไม่ผิดแล้วกันครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ นี่ โอ้โห โคตรสวยเลยอะ ทุกคนดูดิ ผมชอบความสีดำกับสีทองมันขับกันนะครับ ข้างหลังเป็นแบบหัวใจมีดอกกุหลาบสีชมพู แล้วก็เนี่ยครับ ใส่ชุดสีขาวครับ สวยป่ะครับ โคตรสวยเลยอะแพงไม่แพงไม่รู้แต่ชอบมากๆนะครับ ใบนี้ครับ เป็นการ์ด เอส พี หนึ่งใบที่ชอบที่สุดในครั้งนี้เลยครับโอ้ยโชคดีนะครับที่ได้มาครับ ดีใจมากๆเลยครับ การ์ด เอส พี นะครับ ของ Stussy ครับ ซี พี ศูนย์ ครับ มีใครชอบการ์ดใบนี้บ้างไหมครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวขอไปใส่ซองก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเช็คราคากันดีกว่าครับ ไปใส่ซองแล้วก็เคสแข็งมาแล้วครับทุกคนสำหรับการ์ด เอส พี ของ Stussy ใบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่เราประมาณ หกพัน เยนครับทุกคนก็ถือว่าไม่แย่นะครับ แล้วเกิดเราคำนวณการซื้อกล่องทั้งกล่อง ห้าพัน กว่าเยนเนี่ย เอาเงินไปซื้อใบนี้มาก็น่าจะคุ้มกว่านะครับทุกคน แต่ก็เนี่ยครับ ดีใจนะครับที่เปิดได้เองครับ เพราะว่ามันดูภูมิใจกว่านะครับ ถึงแม้ว่าราคาอาจจะสู้การ์ดตัวละครหลักๆ อย่างพวกแบบช้างส์ ลูฟี่ ซันจิ หรือว่าชิราโฮชิไม่ได้นะครับ แต่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่ผมคิดว่าสวย แล้วก็อยากจะได้มาเก็บไว้มากๆเลยครับทุกคน แล้วการ์ดใบพิเศษใบแรกก็ออกมาเป็นการ์ด special ของ Stussy เลยนะครับ ถ้าก็ว่าตอนนี้เราก็ยังเหลือการ์ด secret อีกหนึ่งใบในกล่องนี้นะครับทุกคน พร้อมกับการ์ด เอส อาร์ น่าจะประมาณ สองถึงสาม ใบครับ แต่กล่องนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าได้การ์ด secret ออกมานะครับ ผมหวังว่าให้เป็นการ์ดของลูฟี่แล้วกันนะครับ เพราะว่าการ์ดของโคบี้ค่อนข้างถูกครับ การ์ดของลูฟี่จะดูมีราคามากกว่านะครับทุกคน นี่ครับกล่องแรก ไอ้กล่องที่เท่าไหร่เนี่ย กล่องที่สองแล้วนะครับ ไปลุ้นกันต่อดีกว่าครับ มาครับ สี่ซองถัดมาครึ่งทางแล้วครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะโล่งใจไปได้เปลาะหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะรู้แล้วนะครับว่าเป็นกล่องที่มีการ์ดพิเศษสองใบในหนึ่งกล่องครับแม่จริงอยากได้ใบที่แพงกว่านี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าโอเคแล้วครับที่ได้ครับ เพราะใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ผมคิดว่าค่อนข้างสวยนะครับ ดีกว่าได้ใบของตัวละครอื่นมาที่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าชอบนะครับ แต่จริงๆหกใบที่เป็น เอส พี ผมชอบหมดทุกตัวเลยครับ อันนี้มีการ์ด เอส อาร์ ทั้งหมดสองใบนะครับทุกคน เอส พี ในครั้งนี้อ่ะ <laughs> ได้เจอพอดีเลยครับ เฮรุเมโปะนะครับ เอส อาร์ ใบนี้ครับ เคยได้ไปแล้วนะครับ ก็นะครับ ไม่ได้พิเศษอะไรครับ ตอนนี้ผมเหลือ เอส อาร์ ที่ยังไม่ได้อีกหนึ่งใบนะครับ ไม่รู้จะออกมาเมื่อไหร่นะครับ อ่า เราก็น่าจะเป็นการ์ด เอส อาร์ ของฮิบารินะครับทุกคน เพราะผมจำต้นไม้ได้ครับ มาครับ ชึบ จริงๆนะครับ ของฮิบารินะครับ ใบนี้ก็ได้ไปแล้วนะครับ สำหรับกล่องแรกครับ ก็คงจะเอาไปขายนะครับ ครั้งนี้ทุกคนอยากได้การ์ด เอส พี ใบไหนกันบ้างครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างหน่อยได้ไหมครับ ผมว่ามันสวยทั้งหมดหกใบและเลือกยากนะครับทุกคน ใบที่ถูกที่สุดก็จะเป็นของเรลลี่นะครับ แล้วก็ใบรองลงมาก็จะเป็นของเมื่อกี้ครับ สตูซี่ใบเมื่อกี้ครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นลูฟี่นะครับ แล้วก็จะราคา เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ขึ้นครับ ซันจิเป็นใบที่แพงที่สุดในครั้งนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อเลย ผมคิดว่าจะเป็นชิราโฮชิ หรือไม่ก็เป็นของลูฟี่ หรือไม่ก็เป็นของชางส์นะครับ แต่ว่ากลายเป็นของซันจิซะอย่างนั้นไปครับ มาครับทุกคน สี่ซองถัดมาครับ แล้วการ์ด Secret ออกมาแล้วครับทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นของลูฟี่หรือโคบี้ครับ ดูจากสีเหมือนจะเป็นของโคบี้เลยนะครับ <laughs> อยากได้ของลูฟี่มากกว่าเพราะราคาดีกว่า แต่ของใครออกมาก็ดีใจทั้งนั้นแหละครับ เพราะว่ายังไม่เคยได้เลยสักใบนะครับทุกคน มาครับ แต่ไม่แน่ใจอาจจะเป็นของลูฟี่ก็ได้ครับ มาลุ้นกันครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ ของโคบี้ตามคาดเลยครับ แหมเสียดายนะครับ ใบนี้ไม่ได้เป็นใบที่มีราคาแพงอะไรเท่าไหร่ครับ แต่ว่าสวยดีนะครับ นะครับ แล้วผมก็ได้เวอร์ชันที่เป็นการ์ด Secret Parallel มาแล้วด้วยเหมือนกันนะครับทุกคน เดี๋ยวขอไปใส่ซองแล้วไปเช็คราคากันดีกว่าครับ ใส่ซองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคน การ์ด Secret ธรรมดาของโคบี้ใบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เยนเท่านั้นเองครับ เนี่ยครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมได้ เอส พี มาอีกใบหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ไม่บ่นครับ เพราะว่า คุ้มแล้วครับ ถึงแม้จะไม่ได้เป็นของลูฟี่ก็ตามนะครับ แต่ผมโอเคครับ ในนี้มี เอส อาร์ อีกหนึ่งใบครับ ทุกคนน่าจะเป็นใบสุดท้ายนะครับ อีกสองกองที่เหลือน่าจะเป็นกองเกลือแล้วครับ เพราะว่าครบโควต้าการ์ดพิเศษแล้วนะครับ มาลุ้นกันดีกว่าครับ ขอให้เป็นใบที่ยังไม่เคยได้แล้วกันนะครับ นะครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ จินเบครับ ได้ไปแล้วนะครับ สำหรับการ์ด อืม เอส อาร์ ของจินเบใบนี้ครับ เดี๋ยวก็คงจะเอาไปขายครับ ไม่ได้การ์ดอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเลยนะครับ น่าจะเริ่มได้ยากแล้วครับ เพราะอย่างที่ผมบอกผมได้มาเก้าใบแล้วนะครับทุกคน แสดงว่า สี่ซองนี้เป็นซองเกลือหมดเลยเหรอ เอามีการ์ดด้งแบบพิเศษอยู่หนึ่งใบนะครับ แต่มันครบโควต้าไปแล้วทุกคนดูไปแบบเร็วๆแล้วกันนะครับ น่าจะไม่มีอะไรออกมาแล้วครับ นี่ครับชิราโฮชิอันนี้น่ารักดีนะครับ มีการ์ดดงแบบพิเศษนะครับ แล้วก็สี่ซองสุดท้ายครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับทุกคน ชึบ อืม จริงๆเลยครับ ก็จะมีการ์ดธรรมดานะครับ การ์ด rare ครับ มีการ์ด stage นะครับ แล้วก็การ์ดอีเวนต์ครับ อันนี้อะไรเนี่ย นี่ครับ หมดไปแล้วครับ สำหรับกล่องที่สองครับ แล้วนี่ก็คือผลลัพธ์ของกล่องที่สองนะครับ ได้เฮรุเมโปะนะครับ ฮิบาริจิมเบะครับ แล้วก็มีการ์ดพิเศษสองใบครับ เป็น secret ของโคบี้ แล้วก็การ์ด เอส พี ของสตูซี่ครับ แล้วนี่ก็คือผลลัพธ์จากการเปิดการ์ดทั้งหมดสองกล่องในวันนี้นะครับ น่าเสียดายที่ว่ากล่องแรกครับ ผมได้การ์ด เอส อาร์ มาแค่สามใบ แล้วก็ได้การ์ดซันจิมานะครับ ที่เป็นใบที่ผมคิดว่าสวยแต่ราคาอาจจะไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ แต่ดีใจนะครับที่ว่าผมได้การ์ด Secret ของโคบี้มาครับ แล้วก็ได้กล่องที่เป็นการ์ดพิเศษสองใบ แล้วยังเป็น เอส พี ด้วยนะครับ ไม่ใช่ Leader Parallel ครับ แล้วเป็นของ Stussy ตัวละครที่ผมคิดว่าสวยที่สุดในรอบนี้มาครับ ถึงแม้ว่าราคาจะอยู่กลางๆ อาจจะสู้ใบอื่นไม่ได้ แต่ว่าดีใจที่ได้มาครับ เพราะว่าผมอยากจะได้ใบนี้มากๆเหมือนกันครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกับการเปิดการ์ดสองกล่องในวันนี้บ้าง ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างหน่อยได้ไหมครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยต้องบอกว่าพอใจมากๆแล้วครับ ถ้าใครชอบดูคลิปแบบนี้นะครับ ดูผมสุ่มการ์ด One Piece จับฉลากอิจิบังกุจิ หรือว่าไปรีวิวฟิกเกอร์จากอนิเมะเรื่องต่างๆเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับ แล้วผมก็จะลงคลิปแบบนี้ทุกคนได้ดูอีกเรื่อยๆเลยครับ คอยติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย